ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ สำหรับในคลิปนี้นะฮะเราจะมาเล่น นะครับในส่วนของ New Tournament นะฮะ ของออนไลน์ฮะ Multiplayer นะฮะ มาดูก่อนนะฮะว่าเราจะได้เลือกรถอะไรบ้างนะฮะ กด Enter เข้าไป เลข now ดูนะฮะ โอ้ในครั้งนี้มี Koenigsegg Regera นะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นไฮเปอร์คาร์ที่ ในฝันของหลายๆคนนะฮะให้เลือกนะฮะ ตัวนี้ก็เราไม่มีตังค์ซื้อแน่นอนนะฮะ Pagani Huayra BC นะฮะ แล้วก็ Chiron นะฮะ มี Chiron Sport ด้วยโอ้ เรียกว่ามีระดับ hypercar top นะฮะ top speed เกิน400ทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลย นะแต่เกมมันให้เราเล่น Regera นะฮะ เราก็ลองเล่นดู ในส่วนในครั้งนี้นะฮะเราจะไม่มีการ modify ตกแต่งรถนะฮะ เพราะว่าสเปคเดิมๆนี่ก็0ถึง100นี่ก็ 2.7 sec นี่ก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะฮะ ต่ำกว่า3วินี่สุดยอดแล้วฮะ แล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ย standard 255 ไมล์ per hour นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา นะครับเราลองไปเล่นกันฮะ go เลยครับ go สนามนี้จะเป็น Mount Panorama นะฮะ ที่ New South Wales นะฮะออสเตรเลียนะฮะ รอนิดนึงนะฮะรอคนเข้ามาเติมให้เต็มนึง สนามนี้ก็ขับสนุกนะฮะแต่ว่า อย่างที่บอกนะฮะออนไลน์ multiplayer เนี่ย ไม่ได้นะฮะไม่มีคนมา เอาเข้าไปใหม่ฮะ เมื่อกี้ไม่มีใครเข้ามาเล่นกับเรานะ มีเข้ามาแล้วนะฮะ ในครั้งนี้ search ได้นะฮะ connection ในส่วนนี้นะฮะเพื่อนๆอาจจะเบื่อในส่วนของ รถผีนะมันเยอะนะฮะบางทีไม่รู้มายังไง ลองเล่นดูฮะ นี่ออกตัวนะฮะ รถผีมาแล้วฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ในทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยรถผีมันจะเยอะนะฮะ ไม่รู้มันมากันยังไง รถผีเยอะมากเลยฮะ สำหรับ ตัว Koenigsegg Regera นี่ก็ถือว่าเป็นไฮเปอร์คาร์นะฮะ อาจจะตัวล่าสุดนะฮะของ Koenigsegg เขานะฮะ ชื่อชั้นก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะแบรนด์นี้ ในคอลเลกชันของผมมันจะมีตัว CCXR นะฮะแล้วก็ Agera นะฮะ ซื้อได้สักแค่2คันนะฮะเพราะว่าราคาแพงมากเลย แต่ละคันนี่มี200ล้าน US นะฮะ ซึ่งว่าเป็นรถที่ราคาแพง oversteer นะฮะโดนแซงไปอีกฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ผม รู้สึกไม่โอเคฮะสำหรับการแข่งขันนี้ แต่ว่าข้อดีคือเราจะได้ลองรถ ใหม่ๆนะฮะไฮเปอร์คาร์ใหม่ๆนี่ฮะข้างในเป็นแบบนี้ฮะ ดู onboard กันบ้างฮะใน cockpit นะฮะ โอ้แรงมากฮะ ยังไม่ถึงไหนเลยฮะ300 ฝาแล้วฮะ โอ้โหไฮเปอร์คาร์นี่ โอ้โหเมื่อกี้เกือบ400นะฮะกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเป็น ไฮเปอร์คาร์ที่ top speed ได้ดีมากนะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ โอ้ยอย่ามากวนผมฮะผมเล่นเกมอยู่ฮะ แม่เสร็จเลยฮะ โอ้จบที่8ไป นะฮะ เหมือนตัวนี้จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ จะเป็นคล้ายๆเหมือน sport hybrid นะฮะ ไฮเปอร์คาร์ที่มี มอเตอร์ไฟฟ้านะฮะทำงานร่วมนะฮะ ไม่เป็นไรฮะได้ที่8ถือว่าเราได้ลองรถรุ่นใหม่ๆไฮเปอร์คาร์ ไฮบริดตัวใหม่ๆนะฮะ แหมคุณวิ่งกันเท่าไหร่เนี่ยโอ้นาที28โคตรเทพนะรถผี โอเคฮะไม่เป็นไรก็ ลองเล่นกันดูนะฮะอยากให้ทุกคนลองมาเล่นดูเพราะว่า บางครั้งรถใหม่ๆมาเนี่ยเรา ก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงฮะ feeling ในการเล่นต่างๆนะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์กันแล้วกันนะฮะ โอเค นะครับคลิปหน้า นะครับจะลองไปซัดรุ่นไหนก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆช่วย กดไลค์นะฮะกดติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องด้วยกันนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ